สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสู่สุขคนจ้าพี่น้องจ้ามากิน กะเพาะปลาน้ำยายอุบล เอามาจากวัด มาฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้องมาฮอดแล้วก็แยกย้ายกับน้องบัวไปบ้างหัน น้องบัวกะ อ่ากลับไปนอนที่ห้องแยกย้ายกันไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเพราะว่า ยายอุบลกลับมาก็เกือบจะสองทุ่มเนาะสองทุ่มนั่นละประมาณสองทุ่มนั่นละเพราะว่าอยู่เดึกกว่านั้นบ่ได้นะคะเพราะว่าทาง อ่าทางตำรวจเนาะเพิ่นก็ บ่ให้ออกนอกเคหสถานเกิน สองทุ่มนะคะเพิ่นก็สิไล่เข้าก็เลทได้แน่นิดหน่อยยายอุบลก็เลยกลับมาหอนห้องก็เลยมากินกะเพาะปลากะเพาะปลากะตักมาตะวัดพุ่นละนะคะที่อ่าเอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงคนนั่นล่ะเลี้ยงแขก ยายพี่น้องแขกเฮาก็บ่หลายดอกเนาะค่ะบ่หลายดอกเพราะว่า เขาเจ้าก็บ่สะดวก นะคะบ่สะดวกที่สิไป ก็มีนิดๆหน่อยๆบ่กี่คน ก็ร่วมสวดอภิธรรมเรียบร้อยแล้วก็ ก่อนก่อนก่อนที่จะสวดเนาะก็พากันไปนั่งรอพระคุณท่านเพิ่นก็พากันกินก่อน อืม กินแล้วก็ ทุ่มทุ่มหนึ่ง เพิ่นไปสวดให้ สวดแล้วก็เฮาก็ เสร็จพิธีตรงนั้นแล้วก็เก็บของเก็บของเก็บหยังฟ้าวเก็บของเก็บหยังแล้วก็พากันกลับนะคะกลับมื้ออื่นก็จังสิไปอีกรอบนึงนะคะมื้ออื่นสิไปอีกรอบนึง อ่าไปตอนเช้า ก็สิไปซอยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้ออื่นนี่ยายอุบลสั่งอาหารนะคะอาหารอ่าที่สั่งให้แม่ครัวที่เพิ่นรับเฮ็ดให้เนาะ ก็สิเป็นสี่ห้าเมนูนี่ล่ะเอาไปร่วมเพลนะคะถวายเพลกับหลวงพ่อทั้งวัด แล้วก็เสร็จจากเพิ่นฉันเพลแล้วนะคะเพิ่นก็จะทำพิธีสวดให้อีกรอบนึงก็คือเผานะคะเผาศพประมาณช่วงบ่าย นะคะประมาณช่วงบ่าย บัดนี้พ่อใหญ่เลาโตใหญ่นะคะแล้วก็เอาแช่แข็งไว้โดนก็อาจจะใช้เวลาเผานานแน่ก็สิเก็บกระดูกก็ประมาณห้าโมงแลงนะคะเก็บกระดูกห้าโมงแลงแล้วถามว่ายายบนจะได้เอาอ่า เท่าที่นะคะไปลอยอังคารบ่ได้ไปลอยอังคารบ่หน้าหาดนะคะในหาดในทะเลเพิ่นบ่ให้ลงนะคะตอนนี้คือไม่มีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอยู่หน้าหาดอยู่ทะเลเนาะก็เป็นว่าเราจะต้องเก็บเถ้าถ่านเก็บกระดูกเล่าไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ที่วัด นะคะแล้วก็เขาให้ลงทะเลได้ยามใดนะคะยายบุญก็สิไปเอาอ่า เถ้าอัฐินะคะ เถ้าถ่านเราไปลอยอังคารอีกเทื่อนึงนะคะส่วนกระดูกที่อีกส่วนก็จะใส่โกศฝากไว้ที่วัดนะคะยายบุญกลับบ้านยายบุญก็จะเอาอ่ากลับไปบ้านไปใส่ถาดใส่หยังให้เราอยู่อยู่บ้านยายอุบลพุ่นละโคราชนะคะก็อันนี้มาบอกให้พี่ให้น้องเขาฟังสำหรับสวดอภิธรรมก็เรียบร้อยไปนะคะพรุ่งนี้จะเป็นพิธีการฌาปนกิจ จะเป็น พิธีการฌาปนกิจ ยายอุบลก็สิเว้าลาวตกไทยเว้าไทยตกลาวแน่อันนี้คือเป็นสไตล์ของยายอุบลเด้อพี่น้องเด้อนะคะบางคนก็บอกว่ายายเว้าลาวนั่นล่ะอ่าม่วนดีนะฮักดีนะคะบางคนก็ที่เพิ่นเป็นคนภาคกลางจริงๆนะเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นก็ว่ายายพูดภาษากลางบ้างก็ได้นะหนูจะได้เข้าใจบ้าง <laughs> อย่างประมาณนี้เนาะแต่สไตล์ยายอุบลเองก็คือตอน จัดรายการนะคะจัดรายการวิทยุก็จะเว้าแบบนี้ละเว้าไทยปนลาวนะคะสไตล์ยายอุบลเป็นจังซี่นะคะก็ เว้าไทยปนลาวเว้าไทยตกลาวเว้าลาวตกไทยนะคะพี่น้องถามว่า เป็นจั่งใด อ่าเมื่อยบ่เบิ่งหน้าตาเอาพี่น้อง หน้าเหลี่ยมมองๆเลยฮ้อนฮ้อนแฮงแล้วเข้ามาในห้องนี่เฮาเฮ็ดคลิปนี่เฮาเปิด เฮาเปิดอ่าพัดลมบ่ได้เด้พี่น้องคันเปิดแล้วเสียงมันจะดัง เราคือบ่มีคลิปให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะผู้ลางคน เขาว่าคือบ่ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแน่ถ่ายได้นิดเดียวนะคะถ่ายงานศพนี่คือมันอ่าคลิปเราจะติดเหลืองเด้พี่น้องคลิปจะติดเหลืองนะคะไม่มีรายได้เด้อถึงจะได้ยอดวิวหลายก็สร้างนะคะถ้าเป็นงานศพนี่จะ ติดเหลืองนะคะคลิปติดเหลืองไม่สามารถจะเปิดสร้างรายได้ได้เด้อถ้าเป็นคลิปงานศพเนาะหรือว่าถ้าเป็นไทยเป็นพระสวดหรือว่าต่างๆที่แยกออกจากอ่าเป็นเห็นโลงเห็นนี่หยังสิก็อาจจะได้อยู่เดี๋ยวยายบนก็ จะมื้ออื่นนะคะจะพยายามถ่ายอันใดที่อ่ามันบ่ติดเหลืองหรือว่ามันบ่ผิดกฎ YouTube เนาะเดี๋ยวยายบนก็จะถ่ายแต่ว่าส่วนมากอ่ะคนเป็นเจ้าภาพน่ะจะบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องยากหามือกล้องหาตากล้องบ่มีบ่มีผู้ถ่ายให้นะคะบ่มีผู้ถ่ายเปลี่ยนบ่มีผู้ถ่ายให้ ก็เลยบ่ได้ภาพก็ได้แต่แค่ที่ว่าเพิ่นเอาอ่าดอกไม้มาส่งเนาะดอกไม้เอาโลงศพมาส่งแล้วก็เอาดอกไม้พวงหรีดมาส่งนั่นล่ะก็ได้ถ่ายน้อยเดียวบางคนนะคะมีหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่าเว้าลำลีลำไลเว้าย้อนไปกลับมา เขาให้ เขาให้เตรียมการไม่ใช่จะมาโชว์ อิหยังบุเพิ่นเว้าไปเออยายบนก็เลยเออสร้างเพิ่นเถาะก็เหมือนกับว่าเพิ่นรำคาญอีหยังประมาณนั่นล่ะนะคะถ่ายได้คลิปเดียวก็เม่นเข้ามาว่าซ้ำว่ารำคาญพะนะ หั่นล่ะยายบนจะถ่ายอยู่นะคะมื้ออื่นก่อนเด้อมื้ออื่นก่อนอันอยากเก็บภาพตรงนี้ไว้หลายๆอยู่ดอกนะคะภาพของตาบิวเนาะงานศพของเราเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต กระเพาะปลาแซ่บพี่น้อง จะเฮาสั่งมาหม้อใหญ่ บ่เบิด หม้อใหญ่หม้อเบอร์สี่สิบ หม้อใหญ่หม้อเบอร์สี่สิบเทได้สองถุงเต็มหม้อ ได้มาสามถุงใหญ่พี่น้อง สั่งเพิ่นเฮ็ดสองพันกว่าบาท ได้มาสามถุงใหญ่ เทสองถุงเต็มหม้อเบอร์สี่สิบ แซ่บอยู่เพิ่นเฮ็ดเจ้านี่แซ่บนะคะเพราะว่าน้องบัวเพิ่นเคยกินไง เพิ่นเคยกินเพิ่นก็เลยตามไปสั่งถึงกระทู้เลยนั่นเจ้านี่อยู่กระทู้ ตะลอนตะลอนเบิดมือเบิดเว้นล่ะพี่น้อง ข้าวก็กินคาบเดียวแต่มื้อเว้นนี่ล่ะ เมื่อยปานใดก็อดเอาเมื่อยปานใดก็ทนเอาพี่น้องให้มันลุล่วงไปซะก่อน แล้วการแล้วงานเผาเลาเรียบร้อยอีหยังแล้วก็อืมจั่งค่อยพักผ่อนเพราะว่า กลับบ้านมันก็กลับบ่ได้พี่น้องมันกลับบ่ทันได้ บ่ได้เซาเมื่อยเซามีแรงซะก่อนล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจคอมเมนต์เข้ามานะคะ มื้ออื่นยายอุบลอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าอาจจะถ่ายเก็บไว้เก็บไว้เนาะบัดนี้แล้วงานแล้วเราจังมาเก็บตกเอาพี่น้องจังมาเก็บตกเอาเพราะว่าถ้าอยู่ในงานน่ะบ่มีเวลาอีหลีนะคะแล่นซ้ายแล่นขวา แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่เดี๋ยวผู้นั้นก็เอิ้นอันนั้นเดี๋ยวผู้นี้ก็เอิ้นอันนี้เนาะเพราะว่าเราก็คนบ่หลายมันบ่คืออยู่บ้านเราเด้ หลายคนถามมานะคะมีหลายคนถามมาว่ายายเขาให้ชุมนุมกันอยู่ติเขาให้จัดงานอยู่ติคืองานเผาศพพี่น้องงานเผาศพเดี๋ยวศพเราบ่ได้บ่ได้ตายด้วยโรคโควิด นะคะเพิ่นก็ให้เอามาจัดได้แต่ว่าการที่เราจะจัดเราก็บ่ได้แบบว่าชุมนุมจับกลุ่มกัน แบบว่า อันนี้เลยเนาะเราก็ตั้งโต๊ะตั้งหยังก็ห่างๆแล้วคนก็บ่ได้หลายอุ่นหนาฝาคั่งขนาดนั้นพี่น้อง แล้วเราก็มีอ่าแมสแจกนะคะมีเจลให้อ่าล้างมีถุงมือนะคะให้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเจ๊บนอาจจะเฮ็ด ภาพนิ่งสไลด์ให้พี่น้องได้เบิ่ง ทั้ง เอฟ ซี YouTube เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ถ่ายคลิปไปได้คลิปเดียวนั่นล่ะพี่น้องบ่มีเวลาได้ถ่ายเลยอีหลี ได้นม มื้อนี้กินข้าวไปนิดนึง จานเดียวแต่มื้อเว้นนี่เด้นี่พี่น้องบ่เบิดอยู่นี่ ลางคนถามมาว่าบ่มีตู้เย็นบ่ยายจ้ะบ่มีจ้ะตู้เย็นบ่มี อยู่ห้องนี่เพิ่นบ่มีตู้เย็นให้แล้วก็ยายก็บ่ได้ซื้อดอกเพราะว่า เฮาสิกลับบ้านแล้ว ก็บ่จำเป็นเนาะ อยู่จั่งใดก็อยู่ไปซะก่อน ของยายก็ส่งเมือบ้านหม้อหุงกงหุงข้าวอิหยังก็ส่งเมือบ้านเอาไว้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่เฮาสิใช้แค่นั้นเองพี่น้อง ก็สิหากินยากอาจจะขัดแน่นิดนึงอยู่เพราะว่า มื้อนี้เซเว่นเขาก็สั่งให้ปิดสองทุ่มเด้ร้านค้าร้านขายสั่งให้ปิดสองทุ่มเบิด ถ้าอยากหยังก็ต้องซื้อมาไว้ก่อนนั่น ตอนนี้ป่าตองอ่ะปานป่าช้าล่ะพี่น้องปานเมืองฮ้าง ผู้ที่ออกไปแล้วไปเฮ็ดธุระต่างจังหวัดกลับเข้ามาบ่ได้ เขาบ่เปิดให้เขาเลยคันคุณออกไปคุณออกไปได้แต่ว่าบ้านของคุณสิต้อนรับคุณหรือบ่เขาก็บ่รู้อ้าวคุณออกไปคุณออกไปได้ ทำเรื่องออกไป แต่ว่าขาเขาบ่ได้เข้าพี่น้องบาดนี้ แล้วบนกับเมื่อยละสิฟ้าวกินแล้วก็สิ อาบน้ำ แล้วก็สิมา ลองตัดต่อภาพเบิ่งนะคะ อ่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จังใดยายอุบลกะ ถ้ารู้ล่วงไปตรงนี้ก็สิสบายใจแล้วล่ะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายบางคนก็ถามว่าเป็นจั่งใด ถามมาทาง Messenger เงินพอบ่ละยาย เฮาไปจ่ายที่โรงพยาบาลนะคะมื้อนี้ไปจ่ายที่โรงพยาบาล ห้าหมื่นกว่านะคะห้าหมื่น ห้าซ้ำห้าหมื่นห้านั่นล่ะ ก็ ให้เจ้าหน้าที่ดูแลห้องเก็บศพ เป็นน้ำใจเพิ่นแน่นะคะแล้วก็ค่าห้องเก็บศพแน่แล้วก็จ่ายส่วน ใหญ่ๆห้าหมื่นน่ะ อ่าให้โรงพยาบาลนะคะมื้อนี้ก็จ่ายสดๆไปก็ ของโรงพยาบาลก็ห้าหมื่นห้า ที่เหลือก็มาทางวัดนะคะแล้วก็ร้านโลงศพนะคะร้านโลงศพก็หา ห้าพันกว่าบาท นะคะร้านดอกไม้ก็หมื่นกว่าบาทนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะดอกไม้ก็อาจจะดอกไม้ พวงหรีดนะคะอาจจะบ่ได้ ดังใจเพิ่นสักเท่าใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะเพราะว่า ทั้งหลานเพิ่นก็จนปัญญาคือกันพี่น้องเพราะว่า เมื่อวานยายบุญ หลังจากได้รับโทรศัพท์แล้วเนาะอ่าเพิ่นก็ไปเรียนหาซื้อดอกไม้ค่ำๆ ไปหาสั่งไปหาซื้อดอกไม้ก็ได้มาเท่าที่มีเฮ็ดเฮ็ดได้สุดความสามารถเท่าที่เห็นนะคะอันนี้ก็ เฮาก็ เห็นใจเพิ่นอยู่จักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นได้ส่ำนั้นนะคะเพิ่นเฮ็ดให้ได้ส่ำนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีของเฮาเนาะที่เพิ่นสั่งดอกไม้ให้นะคะดอกไม้ประดับงานศพพ่อใหญ่บิวเนาะเป็นดอกไม้สดพี่น้องที่เห็นนะเป็นดอกไม้สดเบิดอ่าบ่แม่น บ่แม่นอันดอกไม้แห้งเด้นะคะเป็นดอกไม้สด ยายอุบลไทยเบิ่งนะคะ เอฟ ซี ก็ว่ายายอุบล โชว์อวดว่าซั่นอ่ะก็บ่แม่นเนาะแล้วแต่จะคิดเนาะอันนั้นเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณนะคะสำหรับผู้เข้าใจแล้วก็ ผู้บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกเจ้าภาพนะคะสู่ผู้สู่คนนะคะสู่ผู้สู่คนที่ส่งกำลังใจกำลังกำลังใจแล้วก็เม่นมาแล้วก็สำหรับคนที่ได้ ร่วมนะคะ ร่วมโอนมาสมทบนะคะโมทนาบุญในครั้งนี้ก็ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอให้เพิ่นเนาะเจริญรุ่งเรืองนะคะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สุคนพ้นจากโรคภัยอันตรายโรคร้ายในครั้งนี้กันสู่ผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสาธุเนาะค่ะเนาะบุญกุศลขอให้ย้อนกลับไปหาทุกๆคนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะค่ะเนาะ เอาละยายอุบลก็บ่มีหยังมาตอบแทนนะคะบ่มีหยังมาตอบแทนนอกจากความ อ่าปลื้มปิติดีใจแล้วก็พรใดดีพรใดเลิศพรใดอันประเสริฐนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ปกปักรักษาสุผู้สุคนนั่นแหละนะคะพี่น้องยายอุบลจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเอามาเว้า อ่ามา อ่ารายงานมาเว้ามาหยังสู่พี่สู่น้องของเฮาฟังว่าอ่าเหตุการณ์เป็นจังไดจังใดนะคะ อ่าได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงบ่ ก็อยากเฮ็ดอยู่นะคะแต่มันบ่มีเวลาถ่าย แล้วก็ถ่ายอ่าคลิปเรื่อง งานศพนะคะจะเป็นคลิปติดเหลืองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่เฮ็ด YouTube เนาะอ่าคลิปติดเหลืองบ่มีรายได้นะคะอันนี้บ่มีรายได้ ยายอุบลก็ อ่าอยากมาเว้าสู่ฟังนะคะบางคนอาจจะรำคาญบางคนก็อาจจะเห็นใจนะคะก็แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่สิคิดเนาะก็ ขอบคุณสำหรับผู้เพิ่นให้กำลังใจก็แล้วกันนะคะโอ้ยเว้าไปเว้ามาตาก็มึนบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเมื่อย เมื่อยหลายเอาเป็นว่ายายอุบลก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ถ้าเข้ามาพ้อแล้วอยากติดตามชีวิตของยายอุบลอย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะให้นำแน่เด้อค่ะเด้อยายอุบลขอบคุณหลายๆอ่าสิฟ้าวกินสิไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องโอ้ยเมื่อยแห้งเบิ่งเมื่อนตาก็บ่ขึ้นนะคะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้นอนกับกู๊ดไนท์นอนหลับฝันดีเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย